สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นเรื่องของอนุกรม Telescopic 6 แบบนะครับ ซึ่งเป็นการทบทวนเนื้อหาม.ปลายอีก คลิปหนึ่งก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาแคลคูลัสปี 1 นะครับ สำหรับอนุกรม Telescopic เนี่ยคำว่า อนุกรม Telescopic เนี่ยนะครับมันคล้ายๆว่าเป็นอนุกรมที่เวลาเรากระจายออกมาเนี่ยแล้วมันเป็นบวกลบบวกลบสลับกันก็เลยตัดกันไปแล้วหาผลบวกของอนุกรมได้ง่ายนะครับ พูดกว้างๆอย่างนี้ก็อาจจะมองไม่เห็นภาพ แต่ว่าเดี๋ยวดูตัวอย่างจะเข้าใจมากกว่าเดิมนะครับ มีตัวอย่างทั้ง6แบบที่เขียนในรูปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ขอเริ่มที่ตัวอย่างที่ 1 เลยนะครับ โจทย์เหมือนกันหมดนะครับ คือให้หาผลบวกของอนุกรมต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกเนี่ยซิกมา1ส่วน n คูณ n บวก1 n ตั้งแต่ 1 ถึง infinity เนี่ย ถ้าเกิดเราแจกแจงเขียนแบบ แจกแจงออกมานะครับ มันก็คือ 1 ส่วน 1 คูณ2นะครับ พจน์ที่ 2 ก็จะเป็น1ส่วน2คูณ3พจน์ที่ 3 คือ1ส่วน3คูณ4พจน์ที่ 4 คือ1ส่วน4คูณ5นะครับ บวกไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นนึกถึงนิยามก่อนนะครับคำว่า อนุกรมอนันต์เนี่ยมันหมายว่าบวกกันภายในตัวแล้วค่อย take limit n ไป infinity นะครับ ดังนั้น ตรงนี้นะครับก็คือเราจะมองว่า ผลบวกอนุกรมตัวนี้เราจะบวกไปแค่ n ตัวแรกนะครับ n ใหญ่นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อย take limit n ใหญ่ตัวนี้นะครับไป infinity ก็จะเป็นผลบวกอันนี้เองนะครับ อีกรอบนะครับซิกมา n ตั้งแต่1 infinity เนี่ยหมายถึงว่าซิกมา1ส่วน n คูณ n บวก1เนี่ยเมื่อรัน n ตั้งแต่1ถึง n ใหญ่ตรงนี้เราค่อย take n ใหญ่ตรงนี้ไป infinity นะครับ อันนั้นคือความหมายของอนุกรมอนันต์ แล้วก็ที่บอกว่าเป็น telescopic เพราะว่าเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปที่มันบวกลบตัดกันได้แบบนี้นะครับ เขียนให้ดูเลยนะครับ ก็คือ เราแยกเป็นเศษส่วนลบกันอย่างนี้ได้นะครับ อาจจะเห็นว่าเวลาเอา1ส่วน n ลบ1ส่วน n บวก1เนี่ย ถ้าเราคำนวณก็ตัวส่วนก็คือ n คูณ n บวก1นี่แหละ แล้วตัวเศษมันก็ n บวก1ลบ n มันก็เลยเหลือ1ส่วน n คูณ n บวก1นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือผมแยกตัวนี้นะครับ ออกมาเป็นส่วน n ตัวหนึ่งกับส่วน n บวก1ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นอย่างนี้ แล้วก็จับลบกัน แล้วก็ถ้าเราแจกแจงออกมาเนี่ย คราวนี้เราจะเห็นว่ามันจะตัดกันละ เพราะว่ามันก็จะอยู่ในรูป1ส่วน1ลบ1ส่วน2นะครับ ก็คืออันนี้เกิดจากแทน n เป็น1เนี่ย พอแทนตัวที่2ก็คือ1ส่วน2ลบ1ส่วน3พอตัวที่3ก็คือ1ส่วน3ลบ1ส่วน4อย่างเงี้ย มันก็เลยเป็น แบบนี้นะครับ บวกไปเรื่อยๆนะครับ ตัวสุดท้ายครับก็คือแทน n ใหญ่เข้าไปเนี่ยก็ 1 ส่วน n ใหญ่ลบ 1 ส่วน n บวก1นะครับ แล้วเราก็สังเกตว่าไอ้ตัวที่ติดกันมันก็จะตัดกันพอดีนะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับลบ1 2กับ1 2แล้วก็ลบ1 3 1 3ลบ1 4ตัวนี้ก็จะมี1ส่วน4แล้วก็มันก็จะมี1ส่วน n ตัดกันตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยไม่มีตัดแล้วนะครับ เพราะว่าเราหยุดแค่ที่ n ใหญ่ ดังนั้นเนี่ย มันก็เลยออกมาเป็น1ลบ1ส่วน n บวก1แล้วเราก็บอกว่าซิกมา1ส่วน n คูณ n บวก1เมื่อ n ตั้งแต่1ถึง infinity เนี่ยมันคือซิกมา1ส่วน n คูณ n บวก1เมื่อ n ตั้งแต่1ถึง n ใหญ่นะครับเราค่อย take limit n ใหญ่ไป infinity แล้วก็เราหาไว้แล้วว่าผลบวกแบบ finite ตัวเนี่ยมันคือ1ลบ1ส่วน n บวก1นะครับ แล้วเราจะเห็นว่าเมื่อ n ใหญ่ไป infinity นะครับตรงเนี้ย ก็คือ1ส่วน infinity ก็เลยตอบ0นะครับ ก็เลยออกมาเป็น1ลบ0ตอบ1เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าคำตอบข้อนี้ก็คือ ตัวนี้นะครับบวกกันไปเรื่อยๆนะครับลิมิตจะออกมาเป็น1นั่นเอง คราวนี้มันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่ เด็กม.ปลายมักจะใช้กัน แต่ก็ไม่ได้ถูกต้องเสมอไป แต่ในข้อนี้ใช้ได้นะครับ ก็คือเขาเขียนเป็นอย่างนี้1ส่วน n คูณ n บวก1นะครับ n ตั้งแต่1ถึง infinity เนี่ย ก็คือทำแบบเดิมก่อนก็คือ1ส่วน n ลบ1ส่วน n บวก1เนี่ยนะครับ แล้วก็ พอแจกแจงออกมาก็จะเป็น1บวก1ลบ1ส่วน2นะครับ แล้วก็บวก1 2ลบ1ส่วน3บวก1ส่วน3ลบ1ส่วน4บวก1ส่วน4ลบ1ส่วน5อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็บอกเนี่ยมันตัดกัน ตัดกัน ตัดกัน แล้วตัดกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็เลยบอกอ๋อเหลือ1ตัวเดียวตอบ1เงี้ย วิธีนี้สามารถใช้ได้ในกรณีที่พจน์ตัวที่มันโดนลบเนี่ยนะครับ มัน ลู่เข้าสู่ศูนย์นะดังนั้นทีนี้จริงๆก็คือทำแบบนี้ใช้ได้นะครับ ได้คำตอบที่ถูกด้วยจะเห็นว่า ตอบ1เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเขียนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันถ้าใครถนัดนะครับ แต่ว่าผมแค่จะบอกไว้ก่อนว่าเขียนแบบนี้เนี่ยไม่ได้ถูกต้องเสมอไปนะครับ แล้วก็เป็นวิธีที่ เรียกว่าไม่ได้ rigorous นะครับ ไม่ได้ตรงกับนิยาม เพราะตามนิยามเนี่ยการหาอนุกรมอนันต์เนี่ยจริงๆ คือการหาอนุกรมแบบจำกัดแบบนี้ก่อนนะครับ sum n ตั้งแต่ 1 จนถึง n ใหญ่ แล้วค่อย take limit n ใหญ่ไป infinity อันนี้คือทำตรงนิยามแล้วก็จะได้ ไม่โดนหักคะแนนแน่นอน แต่นี่จริงๆ คือได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นผมคงไม่ได้มานั่งหักคะแนน แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้ถูกต้องเป๊ะนะครับ เพราะมันไม่ได้ตรงกับความหมายที่ถูกต้องของอนุกรมอนันต์คราวนี้ถามว่าแล้วมันใช้ได้เสมอไหมก็คือใช้ไม่ได้เสมอนะครับ ใช้ได้เฉพาะกรณีที่ พจน์ที่โดนบวกลบบวกลบอยู่เนี่ยนะครับ มันลู่เข้าสู่ศูนย์อย่างเช่นในข้อนี้เนี่ยก็คือพจน์เนี้ยนะครับ1ส่วน n บวก1นะครับ คือไอ้1ส่วน n บวก1เนี่ยนะครับ มันลิมิตมันเป็น0ก็เลยใช้วิธีนี้ได้นะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างถัดไปที่ใช้วิธีนี้มันจะกลายเป็นได้คำตอบที่ผิดนะครับ เพราะว่าลิมิตมันไม่ได้เป็น0ก็คือข้อ 2 นี้นะครับ ให้หาผลบวกอนุกรมนี้ถ้าลู่เข้าแน่นอน ถ้าลู่ออกก็บอกลู่ออกแค่นั้นเองก็ไม่ได้ต้องหาผลบวก คราวนี้สมมุติว่าถ้าเกิดเราทำแบบม.ปลายเนี่ยเราไปทำอย่างนี้ครับ n ตั้งแต่1 infinity หมายถึงว่าทำแบบผิดๆนะ ทำแบบม.ปลายที่ คำนวณผิดเนี่ย log n ส่วน n บวก1ก็ใช้สมบัติของ log ก่อนก็เป็น log n ลบ log n บวก1อันนี้ถูกต้องแน่นอนไม่มีอะไรนะครับ แล้วคราวนี้ พอแจกแจงออกมาดื้อๆเลยเนี่ยมันกลายเป็น log 1ลบ log 2นะครับ พอแทน n เป็น2เป็นไงเนี่ยแทน n เป็น1ตอบ log 1ลบ log 2พอแทน n เป็น2ก็ log 2ลบ log 3นะครับ พอแทน n เป็น3ก็ log 3ลบ log 4เนี่ย นะครับแทน n เป็น4ก็ log 4ลบ log 5แล้วก็เลยอ๋อนี่ไงตัดกันนะครับตัดกันตัดกันอ๋อตัดกันไปเรื่อยๆแล้วก็เลยตอบอ๋อตอบ log 1ก็เลยตอบ0นี่ผิดทันทีนะครับ อย่างแรกก็คือที่ผมบอกไปว่าวิธีนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ได้เสมอไปนะครับคำตอบอาจจะไม่ถูกก็ได้ในกรณีที่ลิมิตมันไม่ได้เป็น0อย่างเช่นข้อนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเนี้ยนะครับ log n บวก1เมื่อ n infinity เนี่ย นะครับมันไม่ใช่0นะมันเป็น infinity ดังนั้นใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับวิธีที่ถูกต้องก็คือว่าเราก็ใช้ตามนิยามไปก่อนก็คือแบบนี้ ก็คือบวกไป n ตัวนะครับ แล้วค่อย take limit n ใหญ่ไป infinity ซึ่งอันนี้มันก็จะออกมาเป็น log 1ลบ log 2บวก log 2ลบ log 3บวก log 3ลบ log 4นะครับทำไปเรื่อยๆ ตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้แทน n เป็น1คืออันนี้นะครับ พอตัวสุดท้ายก็คือแทนเป็น n ใหญ่ก็เป็น log n ใหญ่ลบ log n ใหญ่บวก1เนี่ยนะครับ log n ใหญ่ลบ log n ใหญ่บวก1นะครับ แล้วก็คิดแบบเดิมนะครับ มันก็จะตัดกันอย่างเงี้ยแหละ ตัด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 เงี้ยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีตัดตัวนี้ แล้วสุดท้ายมันก็เลยเหลือแค่ตรงนี้นะครับ ก็เป็น log 1ลบ log n บวก1นะครับ แล้ว ตามนิยามครับ ซิกมาตัวที่เราต้องการหานะคือตรงนี้เนี่ย ตามนิยามมันก็จะต้องเป็นซิกมาของตัวนี้นะครับ n ตั้งแต่ 1 ถึง n ใหญ่นะครับ แล้วก็ค่อย take limit n ใหญ่เป็น infinity นะครับ ถ้า limit exist ก็ จะรู้เองว่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้ว ตรงนี้นะครับ เราหามาแล้วตรงนี้นะครับตัวนี้ก็คือเท่ากับตัวนี้นะครับ แล้วก็ sum n 1 ถึง n ใหญ่เนี่ย เท่ากับ 1 ถึง n ใหญ่เนี่ยออกมาเป็นตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่นะครับ ก็จะเป็น log 1ลบเอ้ยลืมเขียน log 1ตอบ0เรียบร้อยแล้วนะ ลืมเขียนต่อ ก็จะเป็นลบ log n บวก1นะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อ n ใหญ่เป็น infinity เนี่ย log infinity ตอบ infinity แล้วก็มีลบตรงนี้ก็เลยตอบเป็นลบ infinity พอลบ infinity อย่างเงี้ยก็คือ เราจะไม่ได้ตอบว่าอนุกรมตัวเนี้ย นะครับออกมาเนี่ยออกมาเป็นศูนย์เนี่ยผิดเลยนะครับ เราจะตอบว่าอนุกรมลู่ออกนะครับ ส่วนลู่ออกไปลบ infinity นี่ไม่ต้องสนใจก็ได้นะ ในกรณีที่อนุกรมลู่ออกก็ตอบแค่ลู่ออกก็ได้นะครับ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็จะบอกว่าอนุกรมลู่ออกนะครับ แค่นี้นะครับ สรุปอีกรอบนะครับว่าเวลาเจออนุกรม telescopic เนี่ยเราจะทำแบบ ที่เด็กม.ปลายบางคนทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ในกรณีที่ ลิมิตของตัวเนี่ยนะครับ ตัวที่มันบวกลบบวกลบกันอยู่เนี่ยลู่เข้าสู่ศูนย์นะครับ ถ้าลิมิตเป็นศูนย์ สามารถทำได้คำตอบที่ถูกต้อง แต่ว่าวิธีทำก็ ไม่ได้ rigorous นะครับ ส่วนวิธีที่ถูกต้องเลยเนี่ยนะครับ ก็คือใช้ ตามนิยามไปก่อนนะครับ ถ้าต้องการหาผลบวกของอนุกรมนะครับ บวกกัน n ตัว เราให้ take n ใหญ่ตรงเนี้ยไป infinity นะครับ โอเค ข้อ 2 คือตัวอย่างที่ให้เห็นว่าต้องใช้ตามนิยามนะครับ อย่าไปตัดมั่วกันเองนะครับ โอเค จบ 2 ตัวอย่าง ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 3 ครับ เวลาเป็นอนุกรม telescopic แล้วมันไม่ได้มีแค่ 2 ตัวแล้วก็แยกทีแบบจับคู่แบบ 2 ตัวนี้กับ 2 ตัวนี้แค่นั้นเองนะครับ นั้นเราก็คือผมจะมองเป็นอย่างนี้ครับ จะมองเป็น 1 ส่วน n คูณ n บวก 1 ลบกับ 1 ส่วน n บวก 1 คูณ n บวก2นี่นะครับ โดยทั่วไปสมมุตินะครับ ถ้าโจทย์นะ เดี๋ยวค่อยกลับมาที่ตรงนี้ ถ้าโจทย์มันเป็น n คูณ n บวก 1 คูณ n บวก 2 คูณ n บวก 3เนี่ย สมมติมันมีเยอะๆนะครับ ก็คือผมก็จะจับ 3 อันแรกเงี้ยนะครับ กับอีกตัวคือจับ 3 อันหลังอย่างนี้ แล้วก็จับลบกันแล้วค่อยปรับแต่งสัมประสิทธิ์ อย่างเช่นในข้อนี้เนี่ย 5 ไม่ต้องสนใจก็ได้นะ 5 ที่เป็นตัวเศษเนี่ย นะครับ 5 ตรงนี้ยังไม่ต้องสนใจ สนใจแค่มันมี n n บวก 1 n บวก 2 เนี่ย ผมก็จับคู่ 2 อันแรกกับ 2 อันหลังอย่างนี้นะครับ เนี่ย n n บวก 1 n บวก 1 n บวก 2 จับลบกันแล้วค่อยปรับแต่งสัมประสิทธิ์นะครับ มันก็จะเป็น จะเห็นว่าถ้าเกิดเรา หา ตัวส่วนเนี่ยก็จะเป็น n n บวก 1 คูณ n บวก 2 นะครับ เดี๋ยวขอเขียนก่อนนะครับ n n บวก 1 n บวก 2 แล้วตัวแรกมันก็จะเป็น n บวก 2 อีกตัวก็จะเหลือแค่ n อย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นมันคือ 2 ส่วน n คูณ n บวก 1 คูณ n บวก 2 ดังนั้นถ้าผมเอา 2 หารตั้งแต่แรกอย่างนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็น1ส่วน2ตัวนี้ นะครับ มันก็เลยเป็น1ส่วน n คูณ n บวก1คูณ n บวก2เอาละ แล้วต่อมาถ้าอยากให้เหมือนตัวนี้ก็คือคูณ5มันก็จะเป็น คูณ5เข้าไปตรงนี้ ก็คูณ5เข้าไปตรงนี้ คูณ5เข้าไปตรงนี้ คูณ5เข้าไปตรงนี้เรียบร้อย สรุปว่าไอ้ตัวที่เราต้องการหาตัวนี้นะครับ มันอยู่ในรูปนี้ เราก็เขียนเป็นอย่างนี้ได้นะครับ ก็จะเป็น5ส่วน2นะครับ แล้วก็1ส่วน n คูณ n บวก1ลบ1ส่วน n บวก1คูณ n บวก2เอาละ แล้วก็เราก็ทำตามนิยามตรงที่ว่าเราจะ บวกกัน n ไฟในตัวก่อนนะครับ ก็เป็นแบบนี้ ปึ๊บ ขอกั้นก่อนนะ แล้วก็คราวนี้ก็นั่งแทนค่าดูกัน มันตัดกันไปตรง5ส่วน2ก็ดึงออกมาเนาะ ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว ข้างในตอนแทน n เป็น1ก็1ส่วน1คูณ2กับลบ1ส่วน2คูณ3นะครับ ต่อมาแทน n เป็น2ครับ ก็เป็น2 3 3 4เนาะ แทน2ต่อไปแทน n เป็น3ก็จะเป็น3 4 4 5นะครับ อย่างนี้ บวกไปเรื่อยๆนะครับ ตัวสุดท้ายครับ แทน n ด้วย n ใหญ่มันก็จะเป็น1ส่วน n ใหญ่คูณ n บวก1ลบกับ1ส่วน n บวก1 n บวก2แบบนี้นะครับ แล้วก็พอคำนวณเนี่ยมันก็เป็นแบบเดิมก็คือเป็นตามชื่ออนุกรม telescopic ที่ผมบอกว่ามันก็จะบวกลบบวกลบตัดกันไปเนี่ย ตอนนี้ผมก็เอาตัดอย่างเงี้ยนะครับ ตัดกัน ตัดกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัดมาถึงตรงนี้ มันก็เลยเหลือ5ส่วน2แล้วข้างในก็คือ1ส่วน1คูณ2ลบกับ1ส่วน n บวก1คูณ n บวก2นะครับ แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ตัวที่เราต้องการหานะครับ ตัวในโจทย์เนี่ย นะครับ n ตั้งแต่1ถึง infinity ของ5ส่วน n คูณ n บวก1คูณ n บวก2มันก็เลยเป็นลิมิต เมื่อ n ใหญ่เป็น infinity ของตัวที่เราหามานะครับ ที่บวกกันในไฟในตัว อันนี้ก็คำนวณตรงๆนะครับ ตรงที่เวลา n ไป infinity ตรงนี้ก็คือ infinity 1ส่วน infinity ก็ได้0นะครับ ก็เลยเหลือ1ส่วน2ลบ0ก็คือ1ส่วน2ก็เลยออกมาเป็น5ส่วน2เนี่ยครับ1ส่วน2ลบ0คิดเลขออกมาก็จะเป็น5ส่วน4เราก็เลยตอบว่าข้อนี้ ผลบวกอนุกรมตัวนี้ก็คือเท่ากับ5ส่วน4นั่นเองนะครับ อีกรอบนะครับ ถ้ามันเป็น n n บวก1 n บวก2 n บวก3เนี่ย เราก็แค่จับคู่ 3 ตัวแรกกับ 3 ตัวหลังเนี่ย แล้วก็ทำลบๆไป แล้วก็พยายามปรับแต่งสัมประสิทธิ์ตรงนี้ให้มันเหมือนในโจทย์แค่นั้นเองนะครับ ต่อไปมาดูข้อ 4 ครับ ข้อ 4 มี 2 ตัวก็ ปรับแต่งก็คือเหมือนเดิมครับ จับตัวแรกลบกับ 1 ส่วนตัวที่2เนี่ย แล้วก็พยายามปรับแต่ง สัมประสิทธิ์ซึ่งมันจะออกมาเป็น 2 นะครับ ดังนั้นถ้าเราเอา1ส่วน2คูณนะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะเหมือนในตัวโจทย์นั่นเอง ดังนั้นในโจทย์ก็คือข้อนี้มันก็จะเป็น1ส่วน2ของ1ส่วน n ลบ1ส่วน n บวก2นะครับ คราวนี้ข้อนี้ต่างกับข้ออื่นยังไง ตรงที่ว่ามันไม่เรียงกันเป๊ะนะครับ ปกติ n กับ n บวก1เนี่ยแสดงว่ามันจะเรียงต่อๆกันก็เลยตัดแบบ ตัวต่อตัวต่อๆกันไป แต่ว่านี่มัน n กับ n บวก2มันจะต้องแทน 2 ทีก่อนมันถึงจะมีการตัดกันนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมเขียนอย่างละเอียดให้ดูก่อน ก็คือว่า ถ้าผมนะครับเหมือนเดิมพิจารณาแบบ จะไฟไนต์ตัวก่อนนะจำกัดตัวแค่นี้ก่อน ก็คือบวกกันไปแค่ n ตัวนะครับ แล้ว1ส่วน2ดึงออกมานะครับ แล้วข้างในถ้าเราแทน n เป็น1เนี่ยนะครับ มันจะเป็น 1 กับ 3 นะครับ พอแทน 2 เข้าไปก็เป็น1ส่วน2กับ1ส่วน4ซึ่งจะเห็นว่ามันยังไม่ตัดกันนะครับ แต่ว่าพอแทน ครั้งที่ 3 มันถึงจะเริ่มตัดกัน มันก็คือเป็น1ส่วน3ลบ1ส่วน5อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็1ส่วน4ลบ1ส่วน6ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น n กับ n บวก2นะครับ เดี๋ยวเขียนให้มันเห็นว่ามันตัดกันก่อนแล้วกันนะ ก็คือมันจะมี1ลบ1ส่วน3แล้วก็1ลบ1ส่วน2นะครับลบ1ส่วน4หลังจากนั้นเนี่ยพอแทนครั้งที่3มันถึงจะมีเนี่ยนะครับ1ส่วน3ลบ1ส่วน5แล้วก็มี1ส่วน4ลบ1ส่วน6นะครับแล้วก็ ต่อไปก็1ส่วน5ลบ1ส่วน7นะครับแล้วก็1ส่วน6ลบ1ส่วน8เงี้ย ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ อันเนี้ย ถ้าขี้เกียจแล้วก็เนี่ยก็ตัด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 เนี่ยนะครับตัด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 เนี่ยแล้วก็มันก็จะมี ให้ตัดกันไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะจนสุดท้ายเนี่ยตอนที่มันเป็น1ส่วน n ลบ1ส่วน n บวก2เนี่ย เดี๋ยวนะครับ ขอเล็งก่อนนะ <coughs> มันก็จะเป็น1ส่วน2นะครับ1บวก1ส่วน2ก็คือ2ตัวนี้นะครับไม่โดนตัด นอกนั้นมันจะตัดกันไป แล้วก็ถ้าพจน์ที่มันตัดตรงนี้นะครับ มันลู่เข้าสู่ศูนย์จริงๆ แล้วก็คือเราไม่ต้องสนใจแล้วนั้นผมขอเขียนย่อๆแล้วกันเนาะ โดยที่นะครับ ตัวนี้มันลู่เข้าสู่ศูนย์คือขี้เกียจคิดแล้วแหละ แต่ว่ามันลู่เข้าสู่ศูนย์แน่ๆ เพราะว่ามันคืออย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มี n เยอะๆ ตรงนี้ก็ ตัวนี้ก็ลู่เข้าสู่ศูนย์แค่นั้นเอง โดยที่ตัวเนี้ยไม่ได้หมายถึงมีตัวเดียวนะ มันจะมีหลายตัวค้างประมาณ 2 หรือ 3 ตัวอย่างเงี้ย แล้วพอเรา take limit n ไป infinity นะครับ ของ1ส่วน2 1บวก1ส่วน2บวก an เนี่ย นะครับ เราก็จะได้คำตอบที่ต้องการคือ1ส่วน2 1บวก1ส่วน2บวก0 1ส่วน2แล้วก็3ส่วน2ก็เลยตอบ3ส่วน4นะครับ เราก็จะตอบว่า อนุกรมตัวเนี้ยนะครับ มีผลบวกคือ3ส่วน4นั่นเอง คราวนี้ an ที่ตรงเนี้ยว่าคืออะไรกันแน่ อันนี้มันก็ต้องคิดละเอียดนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมคิดละเอียดให้ดูเผื่อคนอยากรู้นะครับสำหรับคนที่ พอแล้วพอโอเคแล้วเข้าใจแนวคิดแล้วเนี่ยจะไปข้อถัดไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มหน้าก่อน คือไอ้ตรงเนี้ยที่เรา คำนวณเมื่อกี้นะครับ อันนี้สังเกตว่าถ้าเกิดว่าเราหยุดแค่นี้เนี่ย มันก็จะมีตัดแค่นี้นะครับ แล้วก็มันก็จะเหลือ1ส่วน2 1บวก1ส่วน2แล้วก็ ลบ2ตัวเนี้ยนะครับลบ1ส่วน4ลบ1ส่วน5นี่คือหยุดแค่นี้ แต่ถ้ามีต่อก็จะเป็น1ส่วน4ลบ1ส่วน6เนี่ย แล้วมันก็จะตัด ตรงนี้อีกนะครับ มันก็เลยเป็น1ส่วน2 1บวก1ส่วน2ลบ1ส่วน5นะครับลบ1ส่วน6แล้วก็ถ้ามีอีกก็1ส่วน5ลบ1ส่วน7เนี่ย มันจะตัดแล้วก็แทนมันก็จะกลาย7ก็จะเป็น6กับ7เนาะอย่างเงี้ยประมาณนี้ ดังนั้นก็คือ an ที่ว่าเนี่ยที่ผมมี2ตัว มันจะออกมาเป็นอย่างนี้1ส่วน1ส่วน2นะครับ แล้วก็ มันจะเป็น ลบ1ส่วน n บวก1ลบ1ส่วน n บวก2นี่นะครับ แล้วก็ดังนั้น an ที่ว่าเนี่ยที่ผมละไว้ไม่อยากคำนวณละเอียดเนี่ยมันก็คือ1ส่วน n บวก1บวก1ส่วน n บวก2นะครับใส่ลบด้วย ประมาณนี้นะครับเราจะเห็นว่าเมื่อ n ไป infinity ตรงนี้ก็ลบ1ส่วน0ลบ1เอ้ย ลบ1ส่วน infinity กับลบ1ส่วน infinity ซึ่งก็คือตอบ0นั่นเองนะครับโอเค ข้อ 4 ก็จบแค่นี้นะครับ ต่อไปมาดูข้อ 5 นะครับ ที่ผมบอกไปว่าเนี่ยมันมี 3 ตัวเนี่ยเราก็พยายามปรับแต่งเป็นอย่างนี้ครับ n n บวก2ลบ2ตัวแรกกับ2ตัวหลังนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ เราก็พยายามปรับให้มัน เหมือนในโจทย์นะครับ ตัวแรกก็จะเหลือ n บวก4นะครับ ตัวที่2ก็จะเหลือ n อย่างเงี้ย มันก็เลยเป็น 4 ส่วน n คูณ n บวก2คูณ n บวก4ดังนั้นเราอยากเอา1ส่วน4คูณนะครับ มันจะได้เหมือนในโจทย์ แบบนี้นะครับ โอเค ถ้าเอา1ส่วน4คูณตัดนี่ก็เหลือ 1 ซึ่งตัวเนี้ย ก็คือเหมือนในโจทย์แล้วนะครับ คือตัวนี้ เราก็เลยรู้ว่าตัวในโจทย์เนี่ยเท่ากับซิกมา n ตั้งแต่1ถึง infinity ของตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือ1ส่วน4นะครับ แล้วก็1ส่วน n คูณ n บวก2ลบกับ1ส่วน n บวก2คูณ n บวก4คราวนี้ผมจะทำแบบ ที่ไม่ต้องหาตัวที่ n แล้วนะ ก็คือ ที่ผมบอกไปว่าเราสามารถคิดแบบตัดกันไปเรื่อยๆได้ ถ้าตัวที่ลบกันอยู่เนี่ยลิมิตเท่ากับ0นะ ผมก็บอกแค่ว่าจากนะครับลิมิต1ส่วน n บวก2 n บวก4เนี่ยนะครับ เมื่อ n ไป infinity เนี่ย เท่ากับ0เราจะได้ ว่า ผลบวกตัวนี้นะครับ เท่ากับเอา1 4ดึงออกมานะครับ แล้วผมก็แทนเลยครับ มันก็จะเป็น1แล้วก็3นะครับ ก็คือแทน1ตรงนี้นะครับ1 3แล้วก็3 5นะครับ แล้วก็ ต่อมาแทน2ครับ ก็จะเป็น2 4 4 6นะครับ ต่อมาเนี่ยแทน คืออันนี้สังเกตว่าเนี่ย อันนี้มัน n นี่ n บวก2คือมันต้องแทน ครั้งที่3มันถึงจะเริ่มตัดนะครับ นั้นพอแทน n เป็น3ก็จะเป็น3 5 5 7นะครับ ต่อมาถ้าแทน4นะครับ ก็จะเป็น4แล้วก็6แล้วก็6แล้วก็8นะครับ4 6 6 8ก็มาตรงนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ เราก็จะเห็นละว่ามันจะตัดกันอย่างเงี้ยนะครับ ตัดตัดตัดนะครับ ตัดอย่างนี้ไปเรื่อย ตัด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 อย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเหลืออยู่ตรงพจน์สุดท้ายเนี่ยนะครับ ที่มันจะเป็น1ส่วน n นะครับ แล้วก็ n บวก2ลบ1ส่วน n บวก2 n บวก4ซึ่งจริงๆที่ผมบอกไปว่าลิมิตมันเป็น0อยู่แล้วนะ ไม่ว่ามันจะเหลืออะไร ข้างล่างข้างบนเนี่ย ยังไงลิมิตเป็น0ก็เลยได้ว่าเวลา take limit ไป infinity เนี่ยนะครับ ซิกมาแบบ n ตั้งแต่ infinity เลยนะครับ มันก็จะออกมาเป็น ลอกโจทย์เราเองนะครับ ออกมาเป็น1ส่วน4แล้วข้างในเหลือแค่1 1ส่วน3แล้วก็1ส่วน2คูณ4แล้วมันก็จะลบเนี่ย2ตัวที่ลิมิตมันเป็น0อยู่แล้วนะครับ a ลบ0นะเขียน0เลยแล้วกันนะเพราะ take limit ละ ก็เลยคิดเลขออกมาตรงๆนะ1ส่วน4แล้วก็1ส่วน3บวก1ส่วน8เนี่ย คิดเลขให้เสร็จไปเลยแล้วกันเนาะ24 11นะครับแล้วก็4คูณ ก็จบไป11ส่วน96นะครับข้อนี้ นั้นข้อนี้ก็คือหาผลบวกได้11ส่วน96คราวนี้ไอตัวที่0เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ take limit แล้วเราอยากหาจริงๆก็คือหาแบบเมื่อกี้นะครับมันก็จะเหลือไอ้ตรงเนี้ย ลบตัวนี้กับลบตัวก่อนตรงข้างล่างตรงเนี้ยนะครับ ประมาณนั้น โอเค เขียนนี้ผมก็โอเคแล้วนะเพราะเห็นแล้วว่าลิมิตมันเป็น0ก็เลยใช้ได้ จบข้อ5นะครับส่วนข้อ6อันข้อสุดท้ายแล้วครับถ้ามันผสมนิดนึงเราก็แค่พยายามปรับก็คือว่าตรงนี้แทนที่มันจะเป็นพวก4 5หรืออะไรทำนองเนี้ยที่มันเป็นจำนวนจริงธรรมดา constant ธรรมดาเนี่ยมันกลายเป็น n เนี่ยเราทำอย่างนี้นะครับก็คือ เขียนเป็น n คูณ n บวก1 n บวก2 n บวก3เนี่ยผมอาจจะเขียนเป็น n บวก1ก็ได้นะครับขอโทษครับ n บวก1นะครับลบ1แล้วก็อันนี้ก็ copy ไปก่อนนะ แล้วมันก็จะออกมาเป็น n บวก1ส่วน copy นะครับลบกับ1ส่วน copy มา copy คือ copy ตัวส่วนมานะ แล้วก็ไอ้ตรง n บวก1ส่วน copy เนี่ย copy มันก็มี n บวก1มาเหมือนกันนะครับดังนั้น n บวก1มันจะตัดกับไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันก็เลยเหลือแค่1ส่วน n บวก2 n บวก3ลบกับ1ส่วน n บวก1 n บวก2 n บวก3อย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นไอ้ซิกมาที่เราต้องการหานะครับ n ตั้งแต่1ถึง infinity นะครับ ก็ใส่ซิกมาไปนะซิกมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นซิกมาอย่างนี้ แล้วซิกมามันแจกการลบได้ก็เป็นซิกมาอย่างนี้ได้เลยนะทั้งคู่เราหาได้อยู่แล้วนะครับเราก็เลย แจกเป็นอย่างนี้ได้เลย นะครับแล้วตัวเนี้ยมันก็จะเป็นอยู่ในรูปแบบที่เราเคยทำอยู่แล้วตัวนี้ก็อยู่ในรูปแบบที่เราเคยทำอยู่แล้วเราก็ทำอันนี้ไปทำนี้ไปจับลบกันก็จะได้คำตอบที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูไปเลยแล้วกันนะเผื่อคนอยากดู ดังนั้นตรงนี้อันแรกก็จะเป็น มันก็จะเป็น1ส่วน n บวก2ลบ1ส่วน n บวก3นะครับแล้วก็ ไม่ต้องปรับแต่งอะไรแล้วเพราะว่ามันก็จะได้1ทันทีตรงข้างในอันนี้บ้างนะครับก็จะเป็น1ส่วน n บวก1 n บวก2นะครับอันนี้2ตัวแรกลบกับ2ตัวหลังนะครับ แล้วจะเห็นว่าเวลาเราปรับมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวนี้ลบตัวนี้มันก็เลยเหลือ2ก็เลยหาร2ทิ้งนะครับก็จะเป็น1ส่วน2ตัวนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับลิมิตมันเป็น0ดังนั้นผมสามารถคิดได้โดยง่ายว่ามันจะออกมาเป็นตัวแรกก็คือ1ส่วน3ลบ1ส่วน4บวก1ส่วน4ลบ1ส่วน5นะครับ บวก1ส่วน5ลบ1ส่วน6ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อันนี้แทน1เข้าไปครับ ก็เป็น2 3 3 4นะครับ แทน2ก็เป็น3 4ลบ1ส่วน4คูณ5บวกไปเรื่อยๆอย่างนี้ และที่ผมบอกไปว่าตอนนี้ลิมิตเป็น0แน่ๆนะครับ พวกเนี้ย เมื่อ n ไป infinity ตรงนี้ลู่เข้าสู่0เมื่อเป็น infinity ตัวนี้ลู่เข้าสู่0ดังนั้นก็คือทำแบบตัดกันไปได้เลยนะครับ ตัดอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็เลยออกมาเป็น1ส่วน3นะครับ ลบกับ1ส่วน2ข้างในก็เหมือนกันครับ ตัดได้เลย ก็เหลือแค่นี้ คิดเลขออกมาครับ1ส่วน3ลบกับ1ส่วน12นะครับ ออกมาเป็น1ส่วน4นั่นเอง <coughs> ก็ข้อ 6 ก็เลยตอบว่าผลบวกของอนุกรมเนี้ยเท่ากับ1ส่วน4นะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ขอเชิญชวนให้กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามคอนเทนต์ทางคณิตศาสตร์ในคลิปอื่นๆนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปถัดๆไปผมก็จะเข้าสู่เนื้อหาของอนุกรมสำหรับแคลคูลัสปี 1 แล้วนะครับสำหรับการทบทวนเนื้อหาม.ปลายก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ